บาสง่าวิไล ชวนกันไปสักการะพระศาสดา ขนบมอญแต่ก่อนเก่าชาวปากลัด ถือเคร่งครัดก่อนวันออกพรรษา ต้องเก็บบัวบางพลีมีศรัทธา ไปบูชาแด่องค์พระทรงธรรม จึงเกิดเป็นประเพณีมีคุณค่า รอเก็บพุ่มปทุมมาศรัทธามั่น เราและท่านร่วมสร้างกุศลผลอนันต์ สาวรามัญส่งบัวพร้อม น้อมโมทนา
ที่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอนเชื่อเรือเราสอกซ้อนเสียจนอ่อนใจ
แม่คำมองชอบกลใครเป็นคนผู้ใด
น้องพี่มอนหรือไทยดวงใจช่วยออกมา
แต่จริงทำอะไรฉันให้แน่นอน
แต่มีเชื้อชาติมอญหรือไรแก้วตา
ก็มีนามตระกูลที่เป็นมนต์สืบมาเชื้อชาติมันพ้นกลาวิญญาณชาติไทย
ยินดียินดีที่มีชาติเชื้อถือมอญเป็นเครือพี่ยอมฉันขวัญใจ
มโนมาคามาทาทำไม
ก็ปองต้องใจไฟหาคนมอง
มาแล้วเดี๋ยวหันฉันไม่ชอบคุณ
พี่ชวนน้องได้บุญนุนเธอแน่นอน
ไม่ยอมมีเมตตาที่รักมามาก่อน
ขอโปรดจงสังวรช่วยมอนศรัทธากัน